มารู้จักกับสมุนไพร ชื่อ ต้น หมักแนงหอมครับเนี่ยหมักแนงหอม หมักแนงหอม คนโบราณ เพิ่นเอาไปต้มให้ แม่ลูกอ่อน แม่อยู่กำ ครับน้ำข้าวปลานี่ครับ ครับน้ำข้าวปลาแม่ลูกอ่อนอยู่ไฟ ต้นหมักแนงหอมหรือต้นหวานสาวหลงอันเดียวกันครับ ชื่อเดียวกัน หวานสาวหลงหรือหมักแนงหอมคนโบราณเพิ่น หมักแนงหอม หอมทั้งราก ทั้งลำต้น ทั้งใบ ทั้งดอก ทั้งหมาก หอมทุกส่วน รากมันคือ คือหญ้าคานี่แหละคือหากหญ้าคา รากหรือไหลมัน คือหากหญ้าคาคือรากหญ้าคานี่ กลิ่นหอมครับผม กลิ่นหอม ว่านสาวหลง หรือบักแนงหอมล่ะคนโบราณเพิ่นเอิ่นเพิ่น เอามาต้ม ต้มทั้งห้า ราก ลำต้นใบดอกหมาก ต้มกินพร้อมต้มอาบพร้อม แม่อยู่ไฟแม่ลูกอ่อน ครับน้ำข้าวปลา แม่ลูกอ่อนอยู่ไฟ กลิ่นหอม ปลูกเอาไว้ครับนี่ ปลูกเอาไว้เผื่อได้ใช้เป็นยา คอมเมนต์มาเด้อครับเด้อ ได้หูจัก หวานสาวเหลือง หวานสาวหลง หรือหมักแนงหอม ว่ามันแก้อีหยังแน่ สรรพคุณแก้อีหยังแน่ ปลูกเอาไว้ครับนี่ นี่ผู้ใดรับซื้อกับคอมเมนต์มานะครับ มันกิโลละกี่บาท ว่านสาวหลงนี่ หรือบักแหน่งหอม หอมทุกส่วน รากลำต้นใบดอกหมาก ถึงแหงก็หอมครับนี่ แหน่งหอมครับนี่แหน่งหอม เอามาดมมันก็หอมครับนี่ สดสด เอามาดมมันก็หอม แหงแหงหอม เอาคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณมาก